สิ้นสุดการลอยคอ รอคอย ถูกแล้วกับชิปประมวลผล Intel Gen สิบสอง Alder Lake ที่มีการพลิกโฉมรูปแบบใหม่และแฝงความแรงแบบก้าวกระโดดสำหรับใครที่เป็นสาวก Intel ถูกใจแน่นอนครับ ไป ขอเกริ่นก่อนเลยนะกันนะครับ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า Intel เนี่ยได้เริ่มใส่ เอ ไอ Technology ไว้ใน ซี พี ยู เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งมันทำให้ ซี พี ยู เนี่ยทำงานได้ชาญฉลาดมากยิ่งขึ้น และอาจจะฉลาดมากกว่าผมก็ได้นะครับสำหรับ เอ ไอ ใน Intel Gen สิบสอง Alder Lake มันอาจจะยังไม่พอ เขายังมีเทคโนโลยีใหม่ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนอย่าง Hybrid Core นั่นเอง ซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งแรกกับการประมวลผลด้วยสมองกลของ ซี พี ยู ได้ผสมผสานกันอย่างลงตัวในรูปแบบ Hybrid อย่างแท้จริง โดยแบ่งเป็น สอง core ด้วยกัน หนึ่ง P Core หรือ Performance Core เพิ่มความสามารถของ Single Thread โดยเน้นการตอบสนองที่รวดเร็วเป็นหลักเป็น core ที่สมบูรณ์แบบที่สุดเพียบพร้อมที่สุดและเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดด้วยครับ
สอง E-Core หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Efficient Core
เพิ่มความสามารถของ Multi-Thread ให้สูงกว่าเดิม ใช้พลังงานต่ำ สามารถเข้ามารองรับโปรแกรมในอนาคตที่จะเกิดขึ้นได้ครับ โดยมี Intel Thread Director นะครับทำหน้าที่ควบคุมและประสานงานการทำงานของ P Core และ E Core บน Windows สิบเอ็ด ให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดพร้อมทั้งจัดสรรพลังงานได้อย่างคุ้มค่าครับ ที่สำคัญนะครับ เพิ่มความจุของหน่วยความจำแบบ Share Cache ทั้ง แอล สอง และ แอล สาม Cache นะครับ ช่วยให้มีการทำงานเล่นเกม โหลดเกมได้ลื่นมากยิ่งขึ้น มีการเพิ่ม เอ วี เอ็กซ์ ห้าหนึ่งสอง Family เพิ่มการทำงานของด้าน เอ ไอ นะครับได้อย่างสมบูรณ์แบบและชาญฉลาดมากกว่าเดิม จะพลาดไม่ได้เลยกับการรองรับน้องใหม่อย่าง พี ซี ไอ อี Gen ห้า ที่เพิ่ม bandwidth เป็น สอง เท่า เพื่อการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สูงที่สุด ยังไม่พอ Gen สิบสอง ก็เพิ่มเลนให้ใช้งานมากยิ่งขึ้นถึง ห้าสิบแปด เลน ทั้งใน ซี พี ยู ยี่สิบ เลน และในชิปเซ็ตอีก สามสิบแปด เลนครับ และการรองรับที่ตามมาติดๆนะครับผมกับ RAM DDR ห้า และ DDR สี่ ที่ยังรองรับเหมือนเดิม ได้ bandwidth ที่สูงขึ้น การตอบสนองที่รวดเร็ว และมีความหน่วงที่น้อยลงกว่าเดิมครับ นอกจากนี้ยังพร้อมสำหรับการทำ Intel เอ็กซ์ เอ็ม พี ได้อย่างเต็มรูปแบบด้วยครับ จะขาดไม่ได้เลยถ้า ซี พี ยู ขาดกราฟิกการ์ดที่ขึ้นชื่อว่าเล่นเกมก็ได้ ตัดต่อวิดีโอลื่นตึ๊ดปลื้ดกับ Intel ยู เอส ดี Graphics เจ็ดเจ็ดศูนย์ ในโครงสร้างเดียวกับ Iris เอ็กซ์ อี ครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ Intel เขาจัดเต็มใน Intel Gen สิบสอง Alder Lake ตัวนี้ครับ ในเมื่อพูดเยอะแล้วเนี่ยจะพลาดได้ไงถ้าเราไม่หยิบมาทดสอบถ้าพร้อมแล้วไปต่อโลดก่อนจะเริ่มทดสอบนะครับ เดี๋ยวแอดขอบอกสเปคที่จะมาใช้กันก่อนเลยครับผม ซี พี ยู Intel Core i เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ ศูนย์ เค สิบหก Core ยี่สิบสี่ Thread Max Turbo Boost นะครับผม ห้าจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ด้วยกัน เมนบอร์ดนะครับ Gigabyte Aorus แซด หกเก้าศูนย์ Master เปลี่ยนซ็อกเก็ตใหม่เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซึ่งเมนบอร์ดที่รองรับเนี่ยไม่ได้มีแค่ แซด หกเก้าศูนย์ อย่างเดียวนะครับ ยังมี เอช หกเจ็ดศูนย์ บี หกห้าศูนย์ เอช หกหนึ่งศูนย์ และแน่นอนนะครับยังรองรับ พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ และ RAM DDR ห้า ซึ่งมีเมนบอร์ดบางตัวนะครับก็จะมีสล็อตให้ใส่ DDR สี่ ตามมาอีกด้วยครับแรมน้องใหม่นะครับ Corsair Vengeance DDR ห้า สามสิบสอง กิก bus ห้าพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ สามารถทำ Intel เอ็กซ์ เอ็ม พี และเซตค่า ซี แอล ผ่านโปรแกรม iCUE เซฟค่าลงไปที่แรม DDR ห้า ได้เลย ไม่ต้องไปนั่งปรับในเมนบอร์ด และมีโมดูลที่สามารถควบคุมแรงดันไฟของแรมได้อีกด้วยนะครับ ย้ำก่อนนะครับว่าแรม DDR ห้า เนี่ยไม่สามารถใส่ซ็อกเก็ตเดียวกับ DDR สี่ ได้นะครับ การ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX สาม ศูนย์เก้าศูนย์ กิกะไบต์ Gaming โอ ซี ยี่สิบสี่ กิก ตัวนี้ทุกๆคนก็คงรู้ความแรงอยู่แล้วนะครับ เอส เอส ดี นะครับผมจาก Corsair รุ่น เอ็ม พี หกร้อย Force Series ห้าร้อย กิก เอ็น วี เอ็ม อี เอ็ม ดอท ทู พี ซี อี Gen สี่ นะครับ เรามาทดสอบก่อนนะครับ ตัวนี้ Power Supply นะครับผมจาก Corsair อาร์ เอ็ม แปดห้าศูนย์ แปดสิบ Plus Go แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นั่นเองครับ ชุดน้ำนะครับจากแบรนด์ Corsair เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ อาร์ จี บี Elite Capellix ครับ เคสนะครับผมเป็น ไอ คิว ห้าพัน เอ็กซ์ อาร์ จี บี ที จี เคสไซส์ใหญ่พื้นที่กว้างขวาง ขาวเนียนสวยกิ้งจัดพัดลมมาเต็ม ทีนี้นะครับก็ถึงเวลาที่เราต้องเริ่มทดสอบกันแล้วล่ะว่าจะแรงและเร็วอย่างที่เขาลือกันขนาดไหนไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นกับโปรแกรม ซี พี ยู Z นะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้เป็น Intel Core i9 หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค นะครับเทคโนโลยี สิบ นาโนเมตร Max ที ที พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ด้วยกันนะครับผมมี core ทั้งหมด สิบหก core ยี่สิบสี่ thread ว่ากันด้วยเรื่อง speed นะครับผม Single Core เนี่ยที่เราทดสอบมานะครับทำคะแนนอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า คะแนน แล้วก็ multi-thread นะครับผมบอกเลยว่าทำทะลุกราฟไปเยอะมากนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก คะแนนด้วยกัน บอกเลยว่าแรงจัดๆเลยนะครับ มาอยู่กับโปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม กันนะครับผมซึ่งเป็นโปรแกรมทดสอบการ render ของภาพวิดีโอนั่นเอง ซึ่งการทำคะแนนของ Multi Core นะครับอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหก คะแนน และก็ Single Core นะครับทำคะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม คะแนนด้วยกัน สังเกตที่ด้านซ้ายล่างนะครับผมไม่มีใครทำคะแนนเทียบชั้นเขาได้เลยจริงๆครับ ถัดมานะครับมาเริ่มกับโปรแกรมทดสอบที่ สาม เลยกับ พี ซี Mark สิบ นั่นเอง เริ่มต้นที่หมวดแรกเลยครับเป็นหมวด Essential เป็นหมวดที่สำหรับทดสอบการใช้โปรแกรมในชีวิตประจำวัน ประชุมออนไลน์ การท่องเว็บนะครับผมทำคะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก คะแนน หมวดที่ สอง ครับผม Productivity นะครับผมเป็นโปรแกรมสำหรับทดสอบการใช้โปรแกรม Word Excel PowerPoint ทำคะแนนอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยสี่สิบห้า คะแนน และหมวดสุดท้ายนะครับผมเป็น Digital Content Creation เป็นหมวดทดสอบการตัดต่อวิดีโอ การตัดต่อรูปภาพนะครับผมทำคะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนน ซึ่งทำคะแนนออกมาได้เยอะมากนะครับสรุปแล้วทำคะแนนเฉลี่ยออกมาทั้งหมดนะครับอยู่ที่ แปดพันสามร้อยห้าสิบแปด คะแนนด้วยกันถัดมานะครับผมกับโปรแกรมทดสอบ เอส เอส ดี นั่นเอง Crystal Disk Mark นะครับผมที่เขาบอกว่าเพิ่ม bandwidth ความแรงเนี่ยขึ้นมา สอง เท่าเลย มาดูกันนะครับค่าการอ่านของ เอส เอส ดี ตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนน และค่าการเขียนนะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คะแนนด้วยกัน ก่อนจะเริ่มทดสอบเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะครับ คุณภาพเกมที่แอดนำมาทดสอบเนี่ยปรับความละเอียดเป็นที่แบบ โฟร์ เค และคุณภาพกราฟิกสูงสุดของทุกเกมเลยนะครับ เริ่มต้นที่เกมแรกนะครับ กับเกม Call of Duty Cold War เกมสาย เอฟ พี เอส ที่ทำสงครามสมัยใหม่ที่มีความสมจริงทั้งในเรื่องเอฟเฟกต์และสภาพพื้นผิวของด่าน สังเกตการใช้ทรัพยากรของ ซี พี ยู นั้นใช้น้อยมากสำหรับเกมนี้ ใช้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ส่วนการใช้แรมของ DDR5 นะครับนั้นก็เหลือๆเลยใช้แค่ สิบหก กิกเท่านั้นเฉลี่ย frame rate แล้วอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ frame rate ด้วยกันบอกได้เลยว่าถ้าจะลื่นขนาดนี้แอดก็ยิงลากคมๆแบบนี้ได้สบายครับ
Combat bow ready for use.
ต่อเนื่องกับเกมที่ สอง ครับ กับเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เกมยุคไซเบอร์ที่มีเอฟเฟกต์แสงสีจัดเต็มเปิด Ray Tracing แบบอลังการ ไม่ว่าจะอยู่สถานที่ไหนของเกม ฉากที่มีแสงสะท้อนหรือเงาก็ออกมาได้อย่างสมจริงแบบชิลๆครับ เอฟ พี เอส เฉลี่ยแล้วนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ frame rate ด้วยกัน
What is with you fuckers?
ถัดมาเกมที่ สาม ครับ กับเกม Far Cry หก นะครับผมเกมกระแสมาแรงที่ปรับสุดแล้วอะไรก็สมจริงไปหมด โดยที่ใช้การทดสอบแบบ Benchmark นะครับผมของตัวเกม แต่ก็ไม่ได้แอม ซี พี ยู Intel Gen สิบสอง Alder Lake ตัวนี้เลย แบ่งใช้ไปแค่ สิบสองถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ส่วนความร้อนนะครับของ ซี พี ยู ชิวๆเลยไม่เกิน ห้าสิบ องศา และ เอฟ พี เอส นะครับอยู่ที่เฉลี่ย หกสิบถึงแปดสิบ frame rate ด้วยกัน เกมสุดท้ายครับเสพกราฟิกกันบ้างนะครับผมกับเกม New World เก็บรายละเอียดทุกเม็ดที่มีความสมจริง ไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์ที่สาดส่อง รายละเอียดตัวเมือง พื้นหญ้าต้นไม้แม้แต่ตัวละครหรือ monster นะครับก็เก็บ texture ได้ดีจริงๆนะครับผม เอฟ พี เอส เฉลี่ยนะครับอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย frame rate ด้วยกัน เป็นยังไงกันบ้างครับกับการทดสอบประสิทธิภาพของ Intel ที่ แอดเคียว เนี่ยนำมาทดสอบในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นทางด้านโปรแกรมหรือการทดสอบเล่นเกมด้วยนะครับ บอกเลยว่าแรงเกินต้านแถมยังมาพร้อมกับเมนบอร์ด Z หกเก้าศูนย์ จากแบรนด์ Gigabyte และ RAM DDR5 จากแบรนด์ Corsair เลยนะครับ บอกเลยว่าสุดจริงๆในการเปิดตัวครั้งนี้ใน Intel Gen สิบสอง Alder Lake นี้ครับใครที่อยากเป็นเจ้าของ ซี พี ยู Intel Gen สิบสอง นี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้แล้วที่เว็บไซต์ advice dot co dot th นะครับผมหรือหน้า Advice สาขาทุกประเทศเลยรวมไปถึงสปปลาวด้วยนะครับหากใครไม่มั่นใจในเรื่องการจัดสเปคนะครับสามารถปรึกษาพี่ๆ Advice ที่หน้าสาขาได้เลย ฝากไว้ด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับอย่าลืมนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ